เมยาเมโย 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 เมยาเมโย
โอเคเอานิกกี้ก่อน
เม ยาเม โย
มีเนื้อเสียงอ่ะ
เม ยาเม โย
นี่คือตัวที่สุดหมายความว่ามันลงมาได้ครึ่งเสียง นะคะ อ่ะใครมีเอา Fond ลองไหม อ่ะไป
ยาเม
เออมีเนื้อนะแต่มันมาครึ่งหนึ่ง
ยาเม
ตัวนี้ไม่ถึงละ
เออเอาเขาเรียกไม่ถึงใช่ไหมคะเออ
จะอยู่ที่ตัวดี เออไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
โอเคเอา Paeyah ลองไหม อ่ะ ไป
ยาเม
อันนี้ยังมีเสียงเต็มอยู่
ยาเม
นี่ก็ยังเต็มอยู่
เฮ้ย
เออเห็นไหมเขาลงใส่เชสไป
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเอา
เม เม ยาเม
อันนี้ถึงครึ่งเสียงสุดที่ตัวนี้
เป็นคุณลุงแล้วอะ
ใส่เชสนะนั่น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 สองคนนั้นอยากลองไหมว่าตัวเองสุดที่เลนไหน
ลองค่ะ
เนาะถึงเราจะเป็นโทนสูงนะ
เสียงเป็นคุณลุงเนี่ยเลยอะ
อ่ะ เม
ยาเม
ตัวนี้แหละ
หยุดเลย
ประมาณอาจจะขึ้นมาอีกนิดนึงตัวนี้อ่ะลองเลย
เมยาเม
ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง
โย
แสดงว่าอาจจะตัวนี้ประมาณตัวนี้
เมยาเม
เราก็จะมีเทรนที่ร้องในโทนสูงที่ง่ายเบาสบายกว่าโทนต่ำนะ
ยาเม
มาใกล้ๆคุณอ่ะ <laughs> พอมันต่ำแล้วก็เริ่มไม่ค่อยดี ไป
เม ยาเม
เอาสิขนาดเทปนะแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ยาเม
สุด ตัวเดียวกันกับนิกกี้
ชอบเราคนนี้จังนอนฟังทำให้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว Yeah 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 คนในโลกมีมากมายคนในใจมีแค่เธอและเธอและเธอ เธอได้ใครเธอก็แค่นั้น หนาวแค่ไหนหัวใจจะไม่อุ่นหัวใจไม่อยู่ในใจหัวใจไม่อยู่ในเธอ Yeah Oh baby think about love. Oh baby happy Happy We Day special on the We Day เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah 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 Happy Happy We Day every day เกิดได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกทีทุกทีต้องไกลต้องไกล I am missing you ทุกโลกทุกโลกที่หายใจมีแต่ you are you are
เห็นซักไหมเห็นเมื่อกี้เห็นไหม
Oh baby happy happy we day special on the we day เกิดได้ทุกวันใช่ไหม
อ่ะ นี่ก็น่ารักมากเลยหน้าไปแต่ว่ามือ เนี่ยยืนแบบเจ๊อะ
เจ๊
เออ
โอ๊ย
ยืนแบบเจ๊ เอาจริงแต่ body เขาเป็นธรรมชาติไงใช่ไหมเออมันช่วยนะพวกเนี้ยนี่เจ๊นี่ก็มันเหมือนกันตีกลองตลอดเวลา
เจ๊ นี่ยังนึกได้ไหมกลมจริงแหละ
ไม่ประเด็นคือชอบโยกอย่างนี้อยู่แล้ว
รู้สึกว่าอยากให้มันแบบมีมิติกว่านี้หนูรู้สึกว่าหนูแบนอะ
อันไหนดูสิ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะท่อน
หนูร้องแบนแต่ว่า
แรกๆ verse สองเนาะ
น่าจะกลางๆป่ะ
ใช่ใช่น่าจะ verse สอง
ใช่กลาง
ร้องสดสิคะแหมลืมทำทำไม รักคือลมหายใจนะ one two three
รักคือลมหายใจมองไม่เห็นแต่รู้กันว่ามันมีอยู่นะ
ของจริง ไหนไม่ชอบยังไงไหนวิจารณ์ยังไงสิไม่ได้ไม่เพราะนะ
แต่หนูชอบ
นะ
แต่ก็แล้วแต่คน
รู้สึกอะแต่ตอนนั้นคนไหนนะเราอยากให้มันเป็นยังไง
อ่ะมันรู้สึกมันไม่มี dynamic ไหมแบบว่า
อ๋อ แต่ก็ไม่ได้อยากให้เปลี่ยนช่องเสียงอะไรใช่ไหมในเดอะมึก
หิวข้าวเลย คือเหมือนมันชินร้องแบบนี้แล้วแบบว่าถ้าจะเปลี่ยนก็อาจจะแบบยาก
มีกิมมิคทุกท่า เออ ใช่หนึ่งหนึ่งคิดว่าภายในวันสองวันเนี้ยถ้าเปลี่ยนอาจจะกลายเป็นไม่มั่นใจมากกว่า
ใช่ใช่
two three ไป
รักคือลมหายใจมองไม่เห็นแต่รู้กันว่ามันมีอยู่นะ
เออ
เออ
inner ไหนไหนควรจะเป็นยังไงคะ
อืม
อย่างนี้ สุดยอดมือกลอง
แบบว่าพวกคำเวลาร้องเนี่ยอยากให้มันมีจริตแบบ
เออ อ่าจริตในคำไหนลองสักประโยคสิที่เราอยากแก้
นิดนึง ใช่ใช่
คนบนโลกมีมากมายคนในใจมีแค่เธอและเธอและเธอ
คำสำคัญอยู่ที่ไหน
คนบนโลก
อ่ะเอาค่อยๆไปทีละวรรคเพราะว่ายาวนะเป็นประโยคที่ยาว
คนบนโลกมีมากมาย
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 ดีขึ้นไหม รู้ไหมสั้นยาวก็ช่วยนะ คำว่ามากมายเนี่ยยอมรับนะเป็นสระค่อนข้างยาว
แต่มันต่อ
แต่ว่าถ้าเป็นครูออกแบบก็คนบนโลกมีมากมายคำว่ามากมันจะดูแบบ
มากมาย
ไม่ได้สั้นแต่กระชับเฉยๆมันจะดูน่ารักขึ้นนะคนบนโลกมีมากมายแบบเอ้ยอย่างเงี้ยเออ
คนบนโลกมีมากมายคนบนโลกมีมากมายคนในใจมีแค่
อะไรแบบนี้นะสมมติถ้าเรารู้สึกว่าถ้าต้องขึ้นเฮดเมื่อไหร่แล้วเสียงมันสูงอะแล้วมันแกว่งอะคิดลงมาลงมาประมาณ45องศา
ยิ่งทำให้ I am missing you
ใช่
อืม
อันหนึ่งเทคนิคได้ละคำสำคัญประโยคนี้เอาประโยคนี้เขาพูดว่าไงบ้าง
ยิ่งจำหายิ่งจำ
มาช่วยกันบิวความหมาย
ยิ่งจำหา
<laughs> คิดว่าได้แล้ว
I'm missing you
I'm missing you ใช่ไหม
I'm missing you
แบบคิดถึงเลยอ่ะโคตรคิดถึงเลยอ่ะ
น่าจะแค่แบบรู้สึกว่าเวลาฟังแล้วรู้สึกเสียงตัวเองมันจะแบบอู้กว่าเพื่อนป่ะคะ
อ๋อ
หรือเปล่าหรือหนูอาจจะคิดไปเองก็ไม่รู้
อย่างนี้อย่างนี้มันเขาจะเรียกว่า bone conduction กับ air conduction โอ้โหมาอีกแล้วทฤษฎี
ไม่ละ <laughs> ดีค่ะ
โอ้ยยาวจะจบไหมเนี่ยวันนี้คนที่ใช้ chest อะเราจะรู้สึกว่ามันก้องใกล้ๆแต่ว่าคนที่อยู่ไกลๆอะจะไม่ได้ยินเท่ากับพวกที่มี
อืม
head ผสมเยอะๆ
อืมอืม
head ผสมเยอะๆจะใช้ air conduction
อืม
แต่คนที่ใช้ chest เยอะเสียง chest ธรรมชาติใช้ bone conduction
อืม
เพราะฉะนั้นถ้านิกกี้อยู่ไกลนิกกี้จะได้ยินเสียงหนูดังมาก
อ่า
แต่อย่างครูอยู่ตรงเนี้ยหรือคลิปวิดีโออยู่ตรงเนี้ย
อืม
มันเป็น bone conduction นะมันไม่ใช่ air conduction เป็นส่วนใหญ่หนูก็รู้สึกเอ๊ะทำไมหนูร้องไม่แต่ถ้ามีไมค์อ่ะไม่มีปัญหา
อืม อืมก็จริง
มีไมค์อ่ะพวกที่ bone conduction อ่ะจะแน่นมาก
อืม
เพราะมันจะหึ่งอยู่แค่นี้
ก็จะโดนลดเสียงไมค์ลง
<laughs> ครูว่าแค่เพราะเธอเป็นที่ที่เดียวที่ฉันพร้อมจะทิ้งใจไม่คุยอะไรก็รู้กัน
เขินเลยจ้ะประโยคนี้
อืม
เพราะเธอสำหรับครูโน้ตเด็ดก็คือเพราะเธอ
เพราะเธอ
ทำได้ดีนะทำได้ดีแค่ใส่ความเขินเข้าไปนิดนึงสำหรับครู
ใส่ความเขินเข้าไปโอเค
บอก ผมไม่ถูกแบบเลี่ยนตายไหมเพราะว่า เหมือนท่านครูคิดว่าครูต้องไปเป็นคนอัดเองอะครูก็ต้องแบบเลี่ยนตายอะแบบว่าเพราะเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะแต่ทำเทคนิคโอเคเทคนิคโอเคเทคนิค
น่าจะแค่นี้ โอเคค่ะ
ผ่าน ค่ะ
น่าจะแค่นี้ค่ะ
นะ
แอบรู้สึกขัดตอนนั้นนี่ตลอดเลยคืออ่า
ตอนไหนคะ
แค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงมันอู้อู้เหรออย่างนั้น
คือ กำลังคิดอยู่ว่าตอนเธออะจะแบบ แค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้นหรือว่าแค่ได้ใกล้เธอก็แค่นั้น
อันที่สอง
ก็คือเธอ
แอบชอบกว่า
อ่าโอเค
เอออันนี้ส่วนตัวของครูอันไหน ไหนตีความเบื้องหลังมันต่างกันยังไง
I see
สองประโยคนี้
คือตอนแรกอะร้องแบบหนึ่งมาตลอดแล้วรู้สึกแบบ พอเบาแล้วเบาอีกรอบนึงอะมันเลยแบบเหมือนไม่มี power อะไรเงี้ยก็เลยลองมาร้องแบบสองดูรอบเมื่อกี้
มันหลอยใช่ไหม อ่าใช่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  โอเค
เออก็เลยแบบนั้น
ซื้อนะซื้อแบบสอง
โอเค
ค่ะก็พรุ่งนี้เออเอาวันมะรืนถ้าอัดก็แบบสองครูว่านะลองเสนอเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาจะแก้ค่อยว่า
โอเค
I love you every day. Oh baby happy happy we day special on the we day เธอคิดเหมือนกันอยู่ไหม Yeah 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 happy happy we day every day เก็บได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกทีทุกทีที่ต้องไกล ต้องไกล I'm missing you ทุกลมทุกลมที่หายใจ มีแต่ you I you
เย้ดีขึ้นดีขึ้นไหม